เมื่อกี้ได้ฟังเรื่องของ เอ่อ e-bidding จากท่านสมาชิกไปนะครับเรื่อง e-bidding เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญ แล้วเรามั่นใจว่าจะนำความโปร่งใสมีธรรมาภิบาลมาสู่เรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการประมูลงาน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ในอดีตก็มีสังคมให้ข้อสงสัยกันเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะต้องมีการพัฒนากันไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อกี้นี้ท่านคงให้ข้อคิดมาข้อหนึ่งซึ่งผมว่าดีมากเพราะว่าเรื่องปีงบประมาณงบประมาณปีหกเจ็ดเนี่ยเราเองเราก็ล่าช้ามานะครับการจัดสรรงบประมาณลงไปการที่จะมีงบประมาณลงไปจริงๆแล้วทำงานได้จริงๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดท่านบอกว่าถ้าเกิดผ่านร่างงบประมาณนี้แล้วอาจจะทำการคู่ขนานกันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีแล้วก็ทางรัฐบาลนี้ก็เดี๋ยวเปิดจะไปดูว่าตรงไหนสามารถทำได้แต่ว่าต้องไม่ขัดกับข้อกฎหมายเรื่องของการเลื่อนชั้นประมูลนะครับผมเชื่อว่ามีนัยสำคัญในหลายๆเรื่องก็เห็นด้วยว่าการเลื่อนชั้นจากชั้นหนึ่งไปเป็นชั้นพิเศษเนี่ยก็อาจจะมีเหตุผลที่อาจต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะครับก็อาจจะไม่ใช่แค่จำนวนเงินที่เกี่ยวกับเนื้องานอย่างเดียวเรื่องของทุนจดทะเบียนด้วยก็มีส่วนนะครับอันนี้แล้วก็เรื่องของผลงานในอดีตซึ่งต้องไม่มีเรื่องของการฟ้องร้องเรื่องอะไรเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องมาดูให้ดีเรื่องของการประมูลเพราะว่าก็อย่างที่บอกสังคมก็มีตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้มาพอสมควรเหมือนกันนะครับเป็นหน้าที่ของทางกรมบัญชีกลางซึ่งบ่ายนี้ก็จะมีการนัดพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ขอให้ทางท่านสมาชิกมีความสบายใจว่าเราไม่นิ่งนอนใจเรื่องนี้แล้วก็จะน้อมรับคำเสนอแนะไปถ้าตรงไหนเราทำได้เราเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็ไม่ขัดข้อกฎหมายเราจะทำให้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีวราวุธครับ